บัติการของรัฐบาลอยู่นะคะตรวจพบเชื้อ ตรวจไม่พบเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมอากาศหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงที่ฟังข่าวนะคะผู้ประกาศรูปหล่อสาวสวยรออยู่แล้วจะเป็นใครต้องรอติดตามเราสองคนยกมือขึ้นมา
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อครับอีสานออดหลอดอีกคือเก่า มื้อนี้มาใส่ลอบซิ่งครับผม สูตรเนาแต่ของลุงแบ่งสูตรสดของผมเป็นสูตรเนาครับผม ลุงแบ่งเขาครับ
สวัสดีครับผมโอ้โห เหม็นอยู่สามโลก็โลด ตาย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 
ตัวนี้เป็นปลาสับผมสับไว้มื้อเช้าครับผมตกแรงมากก็สิเอาไปใส่
แม่นรักปลาแดกไม่เท่ากันเนาะ
กินจังกึ่งเลยลุงแบ่งเอ้ย
โอ้
บ่เชื่อลองดมมึงเดี๋ยว
โห ลมทอมาทางนี้แม่แน่ นี่แล้วนี่ก็ซับไว้บางเสาอยู่แต่ว่าคนป้าหลาย
โอ้เอ้ามันคือบ่เน่า
ได้เป็นตอนครับ
บ่โอ้ยป้าเพิ่นหลายเนาะมันก็ซั่นติ
คนคนป้าหลายนะ
อืม <laughs> นี่เขาซื้อมาเป็นลอบซิ่งครับผมงานฝีมือเก็บบ่ค่อยดีปานใดดอกครับเพราะว่า
งานเร่งด่วน
เขาเขาเขาคือสิฟ้าวนะไปถามแล้วมันบ่มีแต่เขาคือสิฟ้าวมันขายดีแฮงครับผมตัวนี้ เป็นลอบซิ่งลักษณะแบบนี้ได้พี่น้องเด้อนี่
เอาแต่ว่า กันเป็นสีเขียวๆเป็นของข่อยเด้อกันถือกระซ้างเด้อ
โอ้กะเขียวคือกันนี่ <laughs> เอาละพี่น้อง สิมาแข่งกันว่าระหว่างสูตรเน่ากับสูตรสดตัวใดมันสิดีกว่ากันเด้อพี่น้อง
แต่สูสดบ่ได้ดอก
โอ้เงาครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ท่าท่าปากมันครับ สูตรเน่าล่องมึงครับผมพี่น้อง ไปหายังมาปกหน่อยจังหน่อย โอเคไปต่อครับ โอ้ยอย่าไปลอยบทของกันเด้อ <laughs> โอเคครับผมพี่น้อง สองลังล่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปต่อนี่ครับทำเลน้ำเจื้อๆแบบนี้ว่าง ใส่เหยื่อแล้วก็เสียบว่างลงไปเลยครับ ตัวนี้ <coughs> เป็นเขาอันนี้ไก่ที่ได้เกี่ยวของเพิ่นแล้วตัวนี้บ่เกินอีกอาทิตย์หนึ่ง ตะเวนก็กำลังสิโตแล้วครับผม ในตีนกระแทกสิครับผมกบมันออกมาจากป่าเขาน้ำเจือๆแบบ มันได้กินเน่าๆออกมามันจะเข้าไปเลยคิดว่าดอกว่า เหยื่อพ่อบ่น้อยี่สิบลัง แต่กี้ก็รอบอันนี้เนาะครับผมพี่น้องครับวิวัฒนาการเสมอมันก็เปลี่ยนไปเนาะครับผมพี่น้อง สมัยเฮาหาอยู่หากินเฮาก็ เป็นไปตามยุคตามสมัยครับผมพี่น้อง แต่ก่อนก็มีแต่รอบ ใหม่รอบอิหยังเนาะ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นสานเนาะพี่น้อง นี่สมัยนี้ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ละครับ มันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยครับผมวิวัฒนาการการหากินนะ โอเค เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมายามกันตอนเช้าบุญแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอใส่ก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วง่าย บรรยากาศช่วงค่ำครับผม เนี่ย นี่ก็เป็นรูปแบบการหาอยู่หากินอีกแบบหนึ่งครับผม วัสดุ มันก็สิทันสมัยขึ้นมาแน่ จากรอบแบบเก่าๆแบบเดิมๆมันก็สิมาเปลี่ยนกันเป็นรอบสิ่ง ตามยุคตามสมัยแหละครับผมพี่น้องฮะติดตามดูครับ เฮ้ตัวนี้เอาใส่ดีเนาะ มีปองเขาบ่ โอ้ในนี่บ่มีปองเขาเลย โอ้ผลทางผล โอ้กบคือสิใหญ่ดีว่ะ เดี๋ยวต้องลงไปใส่ผล เป็นจังซี่ละครับนี่ เป็นทางน้ำเก่านะครับ กบมันมักมานั่ง เนี่ยครับ ก่อนเหยื่อเฮาอยู่ทางกลางครับเสียบไม้ลงไปลักษณะแบบนี้เลย นี่ วางลงไปเลยครับ เพื่อกบใหญ่มัน ท่ารอบนี้ <laughs> นะ ไปทางมันแหน่จังหน่อย เรียบร้อยง่ายๆครับผม ท่าหนามันไง ใส่ลงไปแล้ว นี่ครับผมของลุงแบง
เฮ้ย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 
เพิ่นจะโอ้ฮะ
โอ้ยไป ดึงของกันขึ้นเลย
โอ้ย
โอ้ย
กำลังสี
บ่ได้เล่นบ่ได้เล่น
กำลังสีสั้นขึ้น
โอ้ยเสียใจบ่ได้คนหนุ่มนี่ โอ้ที่โกงกันแต่หัวปีเด้
แล้วแล้วมันว่าครับ
เรื่องแล้วครับเรื่องแล้ว
โมเมนต์ไปร้อยยกของผมขึ้นเมื่อไรทีนี่
เจ้าที่ลอยยกของข่อยหลังนั้นเป็นจังไดบุญบ่แม่นยกหรอก
บ่
โอ้
บ่ได้ยกดอกบ่ได้บ่ต้องไปเบิ่งดอก
ย บ่แม่นบ่ล่ะบ่
โอเคเดี๋ยวเรามายามกันมื้ออื่นเช้าเนาะ
เอาหลุด
ครับผม
แต่ว่า คัน ไผชนะนี่ ต้องมีรางวัลเด้
โอเคครับ
คันเจ้าชนะข่อยสุดเล็กให้ข่อยคันเจ้าแพ้ข่อยสุดเล็กให้ข่อยคือเก่า
โอ้ยทั้งขึ้นทั้งหลองเลยตอนนี้
เอา
ครับ ของเบาอีสานถือแล้วของคุณหนุ่ม โอ้ย
<laughs>
นี่โอ้โตงามตัวเราพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวเรา
เอาหนีว่ามาเกะกะ โอ้ ของเน่าๆเหม็นๆ
นี่พี่น้องถือแล้ว โอ้ตัวใหญ่คัก
เหม็นแน่
โอเคสุดยอดเลยโอ้กินกินเหม็นๆนี่มันมักเนาะ
บ่ล่อมัน
นี่
บ่ไปล่อมัน
โอ้ย
เจ้าสิใส่หยังล่ะเมื่อ
ก็
บ่มีแนวใส่ ปล่อยมันออกก่อน
บ่ได้ดอก โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับผมค่อยเอาตัวใหม่ โอ้ หลังนี่ก็ถือครับผมพี่น้องเอ้ยนี่ นี่สุดยอดเลยอู้พี่น้องเอ้ย นี่นี่แค่ขากลับมานี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมต้องขอปลดก่อนหลังหลังที่แล้วก็ถือผมเองผมบ่ได้ปลดเอา เอาละเดี๋ยวผมขอปลดเอาก่อนเด้อ เดี๋ยวขอ เอาก่อนนี่นั่นถือแล้ว ครับผมพี่น้อง ย่ามย่ามหลอกกันครับผมเศร้าแล้วหุ่นตะเวนขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วสี่โต้หลังนี้โต้หนึ่งหลังนี้สาม นี่ของเบา
ของผู้เฒ่าครับของผู้เฒ่า
คนหนุ่ม
ของผู้เฒ่าเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้า
วันนี้ยังอีกนะ
สวัสดียามเช้า
โอ้บ่
เออ
เอาวันนี้ตอนเช้าครับผมพี่น้อง
โอ้เอาตอนเช้าได้ไหม
กีตาร์แกะแกะไม่ไม่นี่ละอ่ะ มายามยามกบกัน
เดี๋ยวย่ำ ย่ำกบกันครับผม
ครับผม
อันเพิ่นโกงเด้อคนหนุ่มมันหาจับมาใส่ไว้เด้อ
นี่ ของลุงแบ่งหาซิบหลังเด้อครับผมพี่น้อง
ว้าวไปยี่สิบหลังเคยใส่ตะเบ็ด ใส่รอบย่ำรอบครับ หลังแรกเบิ่งเบิ่ง ของลุงแบ่งเด้อครับเด้อสิถือบ่ย่านตะมิดจิรีแล้วนี่คือ คือบ่ติ่ง โอ้ยบ่ถือครับอุ้ย เพ่พังเบิด ว่าอย่าบ่ถือเอาคือบ่ถือวะ บ่ถือครับหลังแรก โอ้ยตาย บ่มีกบบ่ช่วยแล้ว บ่ถือครับผม มุนอุ้ยปุ้ย ยังคือบ่ถือวะ ติดตามมึงพี่น้องเอ้ย บ่ถือซ้ำหลังแรก บ่เป็นเลยบ่มีกบอยู่หั่น เอาหลังที่สองครับผม โอ้ นานโอ้เพิ่นได้หลายเลยเว้ย อ้าวถืออยู่พี่น้อง ถืออยู่ครับนี่สองตัวพี่น้องเอ้ยนี่นี่ เอาละหมานนะครับผม อึ๊บนี่ ถือแล้วถือแล้วนี่สองตัวครับผม นี่งามๆครับ อันติดตามมันด้วยพี่น้องเด้อ หลังที่สามครับผม ดึกบ่นี่ โอ้ได้สองตัวพี่น้อง สองตัวครับผมนี่ ได้สองตัวได้สองตัวนี่ ได้สองครับหลังนี่ งามๆครับผม ติดตามมึงพี่น้องเด้อ โอ้บริษัทได้หลายเลยเพิ่นว่า ได้หกตัวเจ็ดตัวเหรอ นี่กำลังได้สี่ครับผมสามหลังได้สี่ตัว ติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อหลังแรกบ่ถือโอ้ยแย่เลย มัน เหยื่อสับกับเหยื่อมุนอัน เป็นตอนกับเหยื่อมุนเพิ่น ของเพิ่นมันกินดีกว่าบ่ กำลังใส่เทื่อแรกครับผม อันรอบนี้บ่เคยใส่จักเทื่อดอก เห็นเพิ่นว่ามันถือดีก็เลยไปเอามาใส่น้ำเพิ่นคือกัน ส่วนมากใส่ตะเบ็ดพี่น้องเอ้ย มันยังคันได้ถนัดบ่ยังในหูแก้วมันมือเลย เดี๋ยวติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหลังนี่ถือบ่ กบถือบ่ครับโอ้ยหนอ เอาเอาถืออยู่ เลขตัวเนาะ อู้ สองครับ สอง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 ตัวใหญ่ๆงามๆอู้ตัวนี้ใหญ่ๆอยู่ งามอยู่พี่น้องตัวนี้ ขอทายอยู่ ใครเนี่ยครับ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ โอ้ตัวนี้โอ้ งามครับงามครับตัวนี้งามงาม ติดตามมึงนะพี่น้องหยุดหยุดเจ้าเห็นยัง นี่มาลักกบผู้เฒ่าเด้อ
บ่ ส่องให้ซื่อๆ
ว่า
คือยังกบมันคือยังมีเกล็ดว่าดอก
เอา โอ้ มันคือได้หลายเด้ ปาด อันนั้นเปิดเปิดออกเนี่ยครับให้มันเต้นออกนั่นนี่
โอ้ ยสิเตนอก
เจ้าคือได้หลายเด้ ปาดไม่ค่อยในตีละ เอาเจ้าเอากล่องไปดีกว่าบัดนี้ข่อยข่อยมันบ่เคยถือ
บ่ ถือกันละ
อยากอายเพิ่นนั่น
พูน
ในทำนี้นึง
เออ
โอ้ย ติดตามมึงครับหลังนี่ถือบ่นี่
ได้ตัวใหญ่ตัวนั้นผมก็ได้ตัวใหญ่ในสระ
ใหญ่อยู่ ว้ายตัวเดียวหนึ่ง
โอ้ตัวเดียวก็เอาต่อ
โอ้ยอยากได้สามเฮ้ยมันออกบ่เหยื่อคือเบิดว่ะ
ก็มันกินที่นั่น
ฮะ เหยื่อคือเบิดออกได้บ่
เออแพงอะไรเดี๋ยวมันกระดุดออก
บ่ เอาติดตามมึงพี่น้องเอ้ยตัวเดียวตัวเดียวก็เอา เจ้าโก้งไหวเหยา มาลอยเอาไปแล้วตัวหนึ่งตีนอน เดี๋ยว เงียบเงียบหนึ่งตัว
สอง
สองตัวโอ
สามสอ้งตัว
ยน่าจะเป็นตัวใหญ่ดิ ซ้ำเขียดอีโม
เหลือนอนกินเลาะหลังละสองละสาม
ก็ดีที่แล้วเนาะ
บางหลังก็บ่ถือ
ใครใครก็เบ็ดอยู่ดีเนาะ
โอ้ยดีกว่าเบ็ดหลายเท่าอยู่ครับ
เบ็ดมัน ทนเติมเหยื่อคือหวาดตัวนี้
อืม <laughs>
โอ้ยมือใหม่มือใหม่ บ่เคยได้ใส่จักเทื่อหรอกรอบนี้
มันกำลังเก่งๆกลางๆที่เนาะ
เอ้มันบ่สิ้นปานใดมัน มันเป็น อาวุธหากินคนขี้ขลาดนี่
<laughs>
บ่ได้ใส่ฝีมือปานใด
มันก็ต้องใส่ฝีมือตัวมันมองมองแนวมองกบยางดิ
บ่
กบนา ตอนใหญ่พูดเห็นว่าเวลานี่มันล้างออกยาก
อืม เดี๋ยวสิซับใหม่
มันมันเข้าไปในนี่
เดี๋ยวสิซับใหม่บัด
ผมถ้าไม่ถ้ามุนมุนผมก็สั่นลุงเอก
สุดยอดครับผม
โอ้ จังกึ่ง
จังกึ่งบ่
โลกกลัวดีดอกคือ
อัน ผู้เบากับผู้เบานอนอันของของกินง่ายๆนี่
<laughs>
มันครับมันมันมือนี่
โอเคครับผมพี่น้อง
สุดยอดเลย
เออ คลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้สำเนียงครับแบดเบิร์ดพี่น้องเอ้ย
ใส่ตุ่มกบโอ้ใส่รอบเนาะ
ได้พูดได้พูดละโลกกลัวอยู่ดอก
ใส่รอบกบพี่น้อง
รอบกบรอบกบมานี่นั่น
เต้นออกได้ไหม
ครึ่งของครึ่งของครึ่งของโอ้ย